เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Ragnarok The Lost Memory นะครับและสำหรับใน part นี้เนี่ยผมก็มีเทคนิคดีๆนะฮะที่ใช้ในการเพิ่มพลังให้กับทีมของเรามาฝากกันด้วยนะครับโดยเทคนิคที่ผมเอามาฝากในวันนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น สาม หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งหัวข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวละครนะครับส่วนหัวข้อที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราเอามาสวมใส่ให้กับตัวละครของเรานั่นเองท่านผู้ชม และหัวข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการ์ดที่เราจะใช้ในการต่อสู้นั่นเองนะครับทีนี้เรากลับมาเริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะครับซึ่งเจ้าหัวข้อนี้เนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมีแบ่งย่อยไปอีกนะครับทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันท่านผู้ชม โดยหัวข้อย่อยอันแรกเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครแต่ละตัวในปาร์ตี้ของเรานั่นเองนะครับโดยต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครของเกมนี้เนี่ยเราสามารถอัพเลเวลให้กับมันได้สูงสุดเนี่ยไม่เกินเลเวล ไอ ดี ของเรานะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยจะสังเกตดูที่ด้านบนสุดซ้ายมือของจอนะครับนี่เห็นไหมเป็นชื่อตัวละครนะครับเราสามารถกดเข้ามาได้แบบนี้เลย ซึ่งเขาก็จะมีบอกนะครับว่า Account อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็คือ ไอ ดี ของเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่นะปัจจุบันนะครับอย่างของผมเนี่ย ไอ ดี อยู่ที่เลเวล สี่สิบสี่นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเท่ากับว่าตัวละครของผมทุกตัวใน ไอ ดี นะครับสามารถอัพเลเวลได้สูงสุดเนี่ยไม่เกินเลเวล สี่สิบสี่ นั่นเองนะผู้ชม แต่ถ้าเราอยากจะอัพเลเวลตัวละครให้สูงยิ่งกว่านี้นะครับเราก็จำเป็นต้องไปอัพเลเวล ไอ ดี เนี่ยให้สูงขึ้นไปอีกด้วยนะครับก็คือมันจะ balance กันนั่นแหละสองส่วนนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนการอัพเลเวลตัวละครดีกว่านะผู้ชม ซึ่งเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถอัพเลเวลตัวละครได้ สอง วิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือให้เรานะครับสามารถกดใช้น้ำยาเพิ่มเลเวลเข้าไปได้โดยตรงเลยนะครับนี่เห็นไหมอ่ะอย่างนี้นะครับหลอดเหลืองๆก็จะค่อยๆเพิ่มนี่กดไปนะครับยิ่งขวดเลเวลสูงเนี่ยหลอดเหลืองๆมันก็จะเพิ่มนะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้เยอะตามไปด้วยนี่โอ้โหเลเวล max แล้วนะครับ สี่สี่ จัดไปครับผม แล้วก็วิธีที่สองนะครับที่จะทำให้เราเพิ่มเลเวลตัวละครได้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการจัดทีมตัวละครนะครับนี่เห็นไหมทีมเนี่ยเราสามารถจัดได้สูงสุด สี่ ตัวนะครับเราก็เอาตัวละครที่เราจะเพิ่มเลเวลเนี่ยแหละใส่เข้าไปในทีมท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็เอาไปปล่อยบอทไปสู้ไปตีมอนตาม map นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถได้รับ อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครแต่ละตัวในทีมของเราได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเวลาตัวละครแต่ละตัวของเราเลเวลมันสูงขึ้นแล้วเนี่ยเจ้าค่า stat โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะขึ้นตามเลเวลด้วยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นค่า status ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นเลือดเป็นพลังป้องกันเป็นพลังโจมตีนะฮะมันก็จะขึ้นไปตามเลเวลของตัวละครเราทั้งหมดเลยนั่นเองนะผู้ชมเอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนที่สองกันดีกว่านะครับนอกจากอัพเลเวลตัวละครแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของการเพิ่ม rank ตัวละครด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมนะครับจะสังเกตดูที่ด้านบนซ้ายมือเลยนะฮะนี่เห็นไหมเขาจะเขียนเอาไว้นะครับว่า rank แปดนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยก็ rank ห้าก็มีนะฮะอันนี้ rank สามนะผู้ชม ส่วนตัวนักธนูนี่ rank หนึ่งเลยนะครับ โดยเจ้า rank ตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่ม rank มันได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมเจ้า rank เหล่านี้เนี่ยแหละมันมีผลต่อการอัพเลเวล skill ของตัวละครของเราด้วยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะสังเกตดูนะฮะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยตัวละครเป็น rank ห้านะครับ เราเนี่ยก็สามารถอัพ skill ทุก skill นะครับได้ที่เลเวลห้าตาม rank ของมันเลยนั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราอยากจะอัพ skill ของเราขึ้นไปที่เลเวลหกเนี่ยเราจำเป็นต้องไปเพิ่ม rank ตัวละครตัวนั้นเนี่ยให้เป็น rank หกด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้าซีโน่ตัวนี้นะครับ นี่ซีโน่ rank แปดเนี่ยท่านผู้ชมผมก็อัพเลเวล skill ไปเลเวลแปดทั้งหมดแล้วนะครับ และที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมนอกจากการอัพเลเวล skill แล้วนะครับ เจ้าระบบ rank ตัวนี้เนี่ยมันยังมีส่วนในการเปิดใช้งาน skill ต่างๆด้วยนะครับ โดยอย่างเช่นเจ้าตัวละครตัวนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่ rank หนึ่งนะครับ ก็จะสามารถใช้ skill ได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะผู้ชมนี่เห็นไหมตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่เนี่ยยังไม่เปิดใช้งานเลยนะครับซึ่งเขาจะมีบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าเราอยากจะเปิดใช้เจ้า skill ตัวนี้เนี่ยเราต้องอัพตัวละครตัวนี้ให้เป็น rank สองก่อนนะครับหรือว่าจะเป็น skill อันที่สามเนี่ยตัวละครของเราก็ต้องเป็น rank สามก่อนนั่นเองนะผู้ชม ส่วน skill ช่องสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวกับการอัพ rank แล้วนะ โดยเราจะเปิดใช้ skill ช่องสุดท้ายได้เนี่ยต่อเมื่อเราใส่อุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะตัวของตัวละครนั้นๆเท่านั้นนะครับอย่างเช่นนะฮะนี่เจ้าตัวซีโน่ของผมเนี่ยเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการที่จะเปิดใช้งานได้เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าซีโน่ของผมนะครับได้ทำการใส่อุปกรณ์พิเศษขึ้นมาแล้วนั่นเองนี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะซึ่งเจ้าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันจะไม่ drop ตาม map แล้วก็ตามบอสทั่วไปนะครับแต่ว่ามันหาจากไหนได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงท้ายอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะผู้ชม และสำหรับหัวข้อสุดท้ายในการอัปเกรดตัวละครเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการอัปเกรดดาวนั่นเองนะครับนี่อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ยผมอัพไปสามดาวแล้วนะฮะแล้วก็เจ้าซีโน่เนี่ยสี่ดาวเลยท่านผู้ชม แต่บางตัวเนี่ยยังไม่ได้อัพสักดาวหนึ่งเลยก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับตัวละครที่เราได้มาใหม่ทุกตัวเนี่ยเขาจะไม่มีดาวมาให้เราเลยแม้แต่ดาวเดียวนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มดาวตัวละครเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้วัตถุดิบพิเศษในการเพิ่มดาวด้วยนะครับโดยเจ้าวัตถุดิบที่ว่านี้นะฮะมันจะอยู่ในส่วนของเมนูคาฟ้านะครับนี่เปิดเจ้าคาฟ้าขึ้นมาเลยท่านผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่เจ้าเมนูโดกิบิช็อปนะครับนี่ตัวนี้กดปึ๋งพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินมาที่ เอ็น พี ซี เจ้าตัวขวามือตัวนี้นะครับกดไปเสร็จแล้วก็เข้ามาที่เมนูการเรียนรู้นะครับปึ๋งโดยเจ้าเมนูตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาเศษตัวละครที่เราได้จากการสุ่มกาชานะครับมาทำการอัปเกรดเพิ่มดาวตัวละครได้นั่นเอง อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมอัพจากศูนย์ดาวไปหนึ่งดาวเนี่ยต้องใช้เศษของมันสามสิบเศษเลยนะครับและสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือค่า stat ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมบวกอย่างละสิบสอง สิบแปด สิบห้า สิบสี่นะครับก็ตามนี้เลยลองกดดูปึ๋ง นี่ลองดูสักตัวหนึ่งนะฮะเอาเศษมาแล้วก็ผสมจัดไปครับผมตอนนี้เนี่ยตัวโอฟิเลียของผมนะครับจากศูนย์ดาวเนี่ยกลายเป็นหนึ่งดาวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้เรามาดูนะฮะว่าถ้าจะเพิ่มสองดาวเนี่ยต้องใช้เศษเท่าไหร่นะครับกลายเป็นว่าสองดาวเนี่ยคูณสองเข้าไปเลยท่านผู้ชมจากตอนแรกสามสิบอันเป็นหกสิบอันเลยนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการหาเจ้าเศษตัวละครเหล่านี้กันดีกว่านะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยออกมาที่หน้านี้เนี่ยแหละไม่ได้ไปไหนไกลนะครับเสร็จแล้วให้คุยกับตัวเสือที่อยู่ตรงกลางเลยนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสุ่มกาชาปองนะครับนี่โดเกบินะครับให้เราเลือกได้เลยว่าอยากจะสุ่มกาชาปองของเมืองไหนนะครับมีทั้งมอลล็อกนะครับพอนเทล่ากิฟเฟนนะครับซึ่งแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะมีตัวละครไม่เหมือนกันด้วยนะครับเราก็ต้องดูแล้วล่ะว่าตัวละครที่เราอยากจะอัพอยากจะสุ่มหาเศษเนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่เมืองไหนนะครับอย่างเช่นของผมนะครับนี่อยากจะอัพเศษเจ้าตัวพระตัวนี้เลยนะครับก็ลองดูสักสิบครั้งนะครับจัดไปครับผมบึบก็ให้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้เศษของตัวไหนบ้างนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยท่านผู้ชมในการเปิดกาชาปองของเมนูนี้นะครับนอกจากเศษตัวละครที่เราจะได้แล้วเนี่ยเขายังมีโอกาสเปิดได้อุปกรณ์พิเศษของแต่ละอาชีพด้วยนะครับมาทีนี้เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับเปิดทีเดียวบึ๋งโอ้โหท่านผู้ชมไม่มีอุปกรณ์พิเศษเลยนะฮะแล้วเศษตัวละครที่เราได้เนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งเศษสิบเศษนะครับมียี่สิบห้าเศษด้วยแล้วก็โอ้โหอันนี้ได้ร้อยเศษเลยท่านผู้ชมแต่ว่าเราต้องมาลุ้นนะว่าเราจะได้ของตัวละครที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขออีกสักสิบทีนะครับจัดไปครับผมบึบเข้าไปสวยๆนะครับสิบทีอีกรอบนึงนะฮะได้อะไรโอ้โหท่านผู้ชมผมได้แบบร้อยชิ้นมาสามอันเลยนะครับแต่ว่าอ๋อนี่ไงได้ตัวพระมาด้วยนะครับพอดีเลยแต่เสียดายท่านผู้ชมแม่ไม่ได้อุปกรณ์พิเศษของแต่ละอาชีพมาเลยนะครับอ่ะนี่เห็นไหมเขาจะมีบอกด้วยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใส่อุปกรณ์พิเศษอะไรบ้างนะครับแต่บอกเลยว่าโอกาสได้โคตรยากเลยท่านผู้ชมเอาล่ะทีนี้เรามาดูในหัวข้อต่อมากันเลยดีกว่านะครับโดยหัวข้อนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับอุปกรณ์สวมใส่นะครับซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเขาแบ่งเกรดตามสีอุปกรณ์ด้วยนะครับโดยเกรดที่กระจอกที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เป็นพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นพื้นหลังสีเขียวนี่เห็นไหมท่านผู้ชมมีชิ้นเดียวนะครับแต่ถ้าดีกว่าสีเขียวขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็เป็นสีม่วงแล้วก็ดีสุดเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับซึ่งเจ้าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเราสามารถหา drop ได้จาก monster ทั่วไปเลยนะครับโดยยิ่งเราไป map ที่ monster level สูงมากเท่าไหร่เนี่ยอุปกรณ์ที่ drop จาก monster เหล่านั้นนะครับก็จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองอย่างตอนนี้นะครับที่ผมไปตีเนี่ย monster level ประมาณสี่สิบกว่านะครับก็จะเริ่ม drop พวกของม่วงเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยท่านผู้ชมทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราสามารถทำกับอุปกรณ์เหล่านี้ได้เนี่ยก็คือเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองท่านผู้ชมโดยเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเวลาเราจะทำการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับเราต้องไปหา เอ็น พี ซี ที่เป็นตัว Blacksmith นะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชมโดยเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับมันก็จะมีทั้งเรื่องการ craft ของนะครับการตีบวกการเสริมพลังก็มีเหมือนกันนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนการตีบวกกันดีกว่านี่จัดไปครับผมโดยอย่างที่บอกไปนะครับว่าอุปกรณ์เกมนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีขาวนะครับและทีนี้เนี่ยเวลาเราจะตีบวกอุปกรณ์นะฮะเราก็ต้องดูด้วยนะว่าหินที่เรามีเนี่ยมันตรงกับอุปกรณ์ที่เราจะตีบวกหรือเปล่านะครับอย่างเช่นอุปกรณ์สีม่วงตัวนี้ก็จำเป็นต้องใช้หินที่เป็นหินสีม่วงในการตีบวกนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์สีฟ้าเนี่ยก็จะใช้เป็นหินตีบวกสีฟ้านะครับถ้าเป็นของเขียวก็เป็นหินเขียวนะครับของขาวก็จะเป็นหินขาวแบบนี้เลยนะครับซึ่งเจ้าหินตีบวกเนี่ยเราสามารถที่จะ craft ได้นี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับมาที่วัตถุดิบ craft นะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชมอย่างเช่นผมอยากได้หินตีบวกสีม่วงนะครับผมก็ต้องใช้หินตีบวกสีฟ้ายี่สิบเม็ดนะครับก็จะ craft หินม่วงได้หนึ่งเม็ดนั่นเองหรือว่านะฮะท่านผู้ชมเนี่ยไม่อยาก craft นะครับอยากจะซื้อเลยเนี่ยก็ได้ด้วยเหมือนกันท่านผู้ชมนี่มันจะมี เอ็น พี ซี นะครับที่ขายหินตีบวกโดยตรงเลยนะครับโดยเราเนี่ยสามารถมาซื้อตรงนี้ไปทำการ craft แล้วก็ตีบวกอีกทีนึงก็ได้นะครับโดยเรื่องของการตีบวกในเกมนี้เนี่ยผมบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมันตีบวกได้สูงสุดแค่เลเวลสิบเท่านั้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมการตีบวกของเกมนี้เขาตีติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอย่างเช่นนะครับบวกหกจะไปบวกเจ็ดปึบเข้าไปนะฮะหนึ่งทีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆท่านผู้ชมไม่ต้องลุ้นเลยนะครับนี่เรียบร้อยครับผมหรือว่าจะบวกเก้าขึ้นบวกสิบเนี่ยก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้นอกจากการตีบวกนะครับก็จะมีเรื่องการเสริมพลังด้วยนะครับโดยเขาจะใช้หินพิเศษในการเสริมพลังนั่นเองนะผู้ชมอย่างเช่นนะฮะธนูตัวนี้เลยนี่ยังไม่ได้เสริมพลังเลยนะครับเขาก็จะมีเอ่อหินเสริมพลังสองแบบด้วยกันนะครับโดยแบบที่เป็นสีแดงเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะเพิ่มในส่วนของค่า Attack โจมตีกายภาพนะครับนี่แบบนี้เลยมีเลเวลด้วยนะซึ่งตรงนี้เขาจะสุ่มเอานะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเป็นสีฟ้านะครับโดยเจ้าเม็ดสีฟ้าเขาจะเพิ่มในส่วนของโจมตีเวทนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องดูให้ดีนะว่าตัวละครตัวนั้นของเราเนี่ยมันจะเป็นสายโจมตีเวทหรือว่าโจมตีกายภาพนะครับอย่างเช่นนักธนูของผมตัวนี้เนี่ยเป็นโจมตีกายภาพนะครับแล้วก็นี่เอาหินสีแดงใส่เข้าไปเสริมพลังหนึ่งทีนะฮะมาลุ้นกันว่าจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับบึบเข้าให้โอ้โหได้เป็นเลเวลสองนะผู้ชมบอกเลยว่ากระจอกจัดนะครับยังไม่ถูกใจก็จัดกันต่ออีกรอบนึงนะฮะเลเวลเท่าเดิมอะไรครับเนี่ยทีนี้ขออีกรอบหนึ่งนะผู้ชมมาแหกคาใจเหลือเกินแม่โอ้โหได้เลเวลสี่นะฮะดีขึ้นมาหน่อยอ่ะโอเคเลเวลสี่ก็ได้และนอกจากระบบอุปกรณ์เหล่านี้แล้วนะครับอีกระบบหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของระบบการ์ดแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้บอกเลยท่านผู้ชมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับโดยเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะหาการ์ดได้เนี่ยมันมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการสุ่มกาชาปองนั่นเองนี่ให้เปิดเจ้าคาฟ้าขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่ card shop นะครับย้ำอีกทีนะท่านผู้ชมว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นในการหาการ์ดนะครับนั่นก็คือเรื่องของการสุ่มกาชาปอง นี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะแต่ท่านผู้ชมเนี่ยก็ไม่ต้องหนักใจไปนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาแจกทั้งตั๋วสุ่มกาชาปองนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าเพชรชมพูที่ใช้ในการสุ่มกาชาปองให้เราเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าสายฟรีอยู่สบายเลยท่านผู้ชมอ่ะไหนๆก็มาแล้วนะฮะจัดซะหน่อยจัดไปครับผมสิบใบสวยๆนะครับแล้วก็ลองดูซะหน่อยนะฮะได้การ์ดโอ้โหการ์ดบอสไม่ออกเลยท่านผู้ชมแต่ว่าได้การ์ดทองอยู่หนึ่งใบนะฮะนี่แล้วก็ใบเปิดแล้วยังเหลืออยู่นะครับก็จัดอีกสักรอบนึงนะครับหวังว่าจะได้การ์ดบอสบึบเข้าให้อีกรอบนึงนะครับโอ้ยการ์ดบอสไม่ออกท่านผู้ชมแต่ว่าได้การ์ดทองมาสามใบเลยนะครับโดยเจ้าการ์ดเหล่านี้ที่เราได้มาเนี่ยท่านผู้ชมมันสามารถที่จะเอามาอัปเกรดเพิ่มดาวได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมโดยเริ่มต้นที่เราได้มาเนี่ยมันจะยังไม่มีดาวเลยแม้แต่ดวงเดียวนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเอามาอัปเกรดเพิ่มดาวได้สูงสุดเนี่ยถึงห้าดาวเลยนะครับนี่ให้เราปิดมาก่อนเสร็จแล้วก็อยู่ที่หน้าสุ่มกาชาตัวนี้เนี่ยแหละให้เราเดินมาทางฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยเขาก็จะมีเมนูการอัปเกรดการ์ดโผล่ขึ้นมาให้เรานะครับซึ่งวัตถุดิบในการอัปเกรดการ์ดเนี่ยก็คือเจ้าผงตัวนี้เลยนะครับโดยวิธีการได้รับเจ้าผงตัวนี้เนี่ยก็คือกิจกรรมภายในเกมนะครับเขาก็จะมีให้เราบ้างนิดหน่อยนะผู้ชมได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือได้จากการสุ่มการ์ดเมื่อกี้นี่แหละโดยเวลาเราได้การ์ดซ้ำนะครับก็คือการ์ดที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะแปลงการ์ดเหล่านั้นนะครับเป็นเศษผงในการอัปเกรดให้เรานั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาอัปเกรดดูสักใบหนึ่งนะครับเอาเป็นเจ้าการ์ดบอสตัวนี้ดีกว่านี่สี่ดาวจะขึ้นห้าดาวท่านผู้ชมใช้เศษสามร้อยห้าสิบเลยนะครับแต่ว่าเจ้าการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะช่วยฮิวเลือดให้เราท่านผู้ชมจากตอนแรกเนี่ยฮิว หมื่นห้าพัน นะครับบวกเข้าไปอีก เจ็ดพัน โอ้โหไม่กอดมึงฮิวโคตรเยอะเราก็จัดไปเลยครับผมนี่ไม่รอแล้วนะฮะจัดไปเลยโอ้โหฮิวตอนนี้ฮิวเลือด สองหมื่นสองพัน แล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเทคนิคดีๆในการเพิ่มพลังลบให้กับทีมของเรานั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะดาวน์โหลดเจ้าเกมตัวนี้มาเล่นด้วยกันนะครับผมก็ได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม